สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรณูผ้าไหมแท้สุรินทร์มาอีกแล้วนะคะ วันนี้เรณูมีผ้าไหมงานโทนสีธรรมชาติมาให้พี่ๆได้ชื่นชมอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นงานไหมที่ทำจากเส้นไหมพรีเมียมนะคะ เป็นงานเส้นไหมทองแล้วก็เอามาย้อมด้วย สีธรรมชาตินะคะ เป็นงาน ทอ6ตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะ เป็นลายโฮลลายโฮลนะคะ ชมพูสีพาสเทลนะคะ ชมพูสีพาสเทล เชิงช้างนะคะ เชิงช้างคู่นะคะ เชิงช้างคู่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ ภาษาเขมรช้างเขาแปลว่าตำไรนะคะตำไรนะคะตำไรกู้หมายถึงว่าช้างคู่นะคะ แล้วก็ช้างคู่ช้างอ้วนอุดมสมบูรณ์นะคะ เขาเรียกว่าตันไรกูตันไรทัดอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ เชิงล่างสุดจะเป็นลายมะเขือ อันนี้จะเป็นลายดั้งเดิมเลยนะคะ ลายมะเขือประยุกต์ขึ้นมานิดหนึ่งให้สวยงามนะคะ อันนี้กีฮาวภาษาเขมรกีฮาวถาปากกาตรอบนะคะ มะเขือแปลว่าปากกาตรอบนะคะ ตัวนี้ มันจะออกโทนสีชมพูสีพาสเทลค่ะ อันนี้ค่ะคือสีสวยมากค่ะ อันนี้พี่ๆท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ อันนี้เป็นงานทอของช่างทอบ้านสวายนะคะ รูปช้างก็จะเป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดสุรินทร์โดยตรงนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ เรณูไหมแท้สุรินทร์นะคะ เบอร์โทร 0816609288 นะคะ สวยมากค่ะ